ามทาง
พูดด้วยดิดีเจ บรรยากาศเป็นไงให้มาไม่มา
ดีเจ
โอ้มันต้องไปตรงสวยๆดิอย่าเพิ่งอัดดิ
สวยจะตาย
อัดไปแล้วเนี่ยก็อัดไปเลย
มันได้ไม่นาน
แล้วเขาประทับใจด้วยที่นี่ โหบอกแล้วว่ามาไม่ลำบากอย่างที่คิด
แค่นี้พอแหละนะพอแหละ
เย่เดี๋ยวจะไปต่อกันนะครับที่น้ำตกคลองลาน
เย
เมื่อคืนนี้มอบความสุขมาให้เด็กๆแล้วหนึ่งหมู่บ้าน
้
เด็กๆมีความสุขแฮปปี้กันมากครับ
อ่า
ลอตเตอรี่ปลิวว่อนครับเมื่อคืนนี่ครับบรรยากาศทิวทัศน์ระหว่างทางนะครับ
แต่พี่ฟู
อุดมไปด้วยต้นยางต้นมันสำปะหลังและทิวเขา
ตาฟังเรียงตา วันเกิดตาวัน
ตะลุย วันที่2ทริปกำแพงเพชรคลองลานเริ่มต้นแล้วครับ
แต่วันเกิดตา
เห็นแล้วครับไอ้คนนั้นมันเดินไป เฉลยแล้วแมวเนี่ย
ก็วันนี้
หลังที่มาร่วมกันเห็นไหม นี่เป็นไงดูทาง
สวยอ่ะ
ไงนี่ดูข้างหน้าดิทาง
อะไรดิ
ไอ้รถไม่ได้ไหลรถหลังมาทับด้วย พอแล้ว แค่นี้แล้วเดี๋ยวสต็อปแล้ว
ล็อก
คือว่า
มัน
โอ้ยมันเป็น
อันนี้มัน